คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาอัปเดตประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเริ่มต้นตรวจสอบบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นในช่วงส่งท้ายสัปดาห์กันหน่อยนะคะวันนี้ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวร่วงลงค่ะนำโดยตลาดสหรัฐตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีประเด็นเรื่องความขัดแย้งที่ว่าด้วยเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐกลับมากดดันตลาดอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ส่งผลทำให้ดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวร่วงลงประมาณร้อยจุดตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้นะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเคลื่อนไหวไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่สิ่งที่กดดันตลาดค่ะก็คือความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่อาจจะนำไปสู่สงครามการค้ารอบใหม่หลังจากวุฒิสภาสหรัฐนะคะผ่านร่างกฎหมายซึ่งอาจจะทำให้บริษัทสัญชาติจีนที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐถูกถอดออกจากตลาดนอกจากนั้นแล้วนะคะบรรยากาศการซื้อขายก็ยังได้รับแรงกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ซบเซาของสหรัฐด้วยซึ่งสองประเด็นหลักๆนี้ก็เลยกดดันบรรยากาศการลงทุนส่วนความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นภูมิภาคเองนะคะตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยวันนี้ก็เป็นตลาดที่ปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงที่สุดถ้าเทียบจากตลาดอื่นๆนะคะเพราะก็มีประเด็นเฉพาะตัวด้วยจากความขัดแย้งทั้งระหว่างกับจีนแล้วก็ประเด็นของจีนกับสหรัฐด้วยค่ะ มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างนะคะคุณผู้ชมตอนนี้รัฐบาลเองก็ออกมาตรการในการช่วยเหลือบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องหลายๆกลุ่มหลายๆคนตอนนี้ก็ได้รับเงินเยียวยาไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่ตอนนี้ก็ลุ้นกันว่าครม.จะมีมติเคาะแผนเยียวยาออกมาเมื่อไหร่ก็คือกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มเปราะบางจำนวนอีกประมาณสิบสามล้านคนเรื่องนี้นะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณลวรณแสงสนิทบอกว่าล่าสุดได้เสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรกหนึ่งล้านล้านบาทพิจารณาแผนการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนกลุ่มเปราะบางสามกลุ่มก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการโดยหากคณะกรรมการกลั่นกรองเห็นชอบตามที่เสนอก็จะส่งให้ครม.พิจารณาต่อในสัปดาห์หน้าทันทีเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ยังคงตกหล่นยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะตอนนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการพิจารณาความช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่ในส่วนของการจัดทำโครงการเราไม่ทิ้งกันรอบที่สองอันนี้ชัดเจนว่าคงจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลก็มีแนวทางการช่วยเหลือกลุ่มอื่นๆเกือบครบทั้งหมดแล้วนะคะแน่นอนว่าเมื่อรัฐบาลแจกจ่ายเงินเพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วประชาชนก็จะนำเงินจำนวนเหล่านี้ไปจับจ่ายใช้สอยก็จะกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมและความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจมาดูกันต่อนะคะที่อีกหนึ่งประเด็นสำคัญค่ะนั่นก็คือการที่กนง.นะคะตัดสินใจลดดอกเบี้ยเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้ปัจจุบันดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยนะคะอยู่ที่ระดับ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้บรรดาธนาคารพาณิชย์ค่ะก็ต้องออกมาทยอยปรับลดดอกเบี้ยลงตามไปด้วยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็บรรเทาผลกระทบของโควิด สิบเก้า ธนาคารพาณิชย์ทยอยปรับลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยลดต้นทุนแล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ให้กับลูกค้านะคะเช่นธนาคารกรุงเทพหรือ บี บี แอล ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาหรือว่า เอ็ม แอล อาร์ เหลือ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินบัญชีหรือว่า เอ็ม โอ อาร์ เหลือ แปด ห้าจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือว่า เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะเหลือ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทค่ะเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบภาระต้นทุนดอกเบี้ยของลูกค้าของธนาคารนะคะซึ่งในรายละเอียดคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดได้ของไทยพาณิชย์นะคะก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะซึ่งหลายๆแบงก์ก็อาจจะทยอยประกาศปรับลดตามไปด้วยเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะคะแล้วก็บรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นให้กับประชาชนทุกระดับนั่นเองค่ะนี่คือประเด็นความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่รวบรวมมาฝากกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ